ดีขนาด แห่งเบิ้งแห่งงาม <laughs> เอาครับพี่น้อง เจอเจอกันอีกแล้วครับผม กับช่อง Jassada Sangdee ครับ มื้อนี้น้องน้องฮักมาหาครับผม น้องนาดครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ น้องไส้ครับผมปีกายนี่ก็ ให้มาคัดนกไปเลี้ยงปีนี้มาเอาอีก มาเอาอีกครับปีนี้ ให้เพิ่นเรียกเอา แต่ว่ามันเอ้ากรงร่วมใหม่คือเป็นจังซี่วะ แมวหรือหยังเนี่ย ฮะ
แมวละมั้ง
แมวหรือหยังเนี่ยห่วย โอ้เพิ่งจิมาเห็น ลองขาดเบิ้งมักตัวใด เลือกเอาครับ ในกรงร่วมกับมีหลายตัวอยู่พี่น้อง แต่ส่วนหนึ่งเอาออกไปนั่งนั่งเล่นนั่งเบิ้งอยู่หน้าบ้านครับนกไม้ครับผม เดี๋ยวผมมีถ่ายรูป เดี๋ยวจะถ่ายคลิปเจ้าเวหาครับผมพี่น้องเจ้าเวหาตัวนี้ นกไก่ เฉลยของเงิน พงศิริพี่น้อง เจ้าเวหา ว่ามันว่ามันเขาเจ้าสั้นแล้วมันบ่โดดเนาะพี่น้องเล่นเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา ก็เลยเปลี่ยนโตครับ เปลี่ยนโตก็เลยโดดของเจ้าไอ้ พงศิริเลยเดี๋ยวจังเบิ่งตัวตนพี่น้องเดี๋ยวนี่ให้น้อง ขัดนกเบิ่งก่อนครับนกทะเลอยู่ในกรงร่วมตัวนี้มี จักตัวน้องนัด ห้า
อ่าครับ
มีห้าตัว พี่น้อง มีห้าตัวครับเป็นเลยถือตาตัวไหนเลือกเอา ครับ เลือกเอาไปเลย นี่ฟรีครับผมฟรีตลอดสำหรับน้องชายคนนี้ครับผม <laughs> บ่ บ่เคยบ่เคยมีค่าโตครับ หลายคนหลายท่านนะครับที่มาเอาอยู่กับบ้านครับผมบางโตถ้าบ่เป็นโตนั่นนี่ดีก็ ให้ฟรีครับผมบางบางคนบางท่านเป็นโตหมายแน่เพิ่นก็ให้ค่าพอได้ให้ค่าน้ำมันครับผม ค่าน้ำมันรถไปต่อนกค่าข้าวค่าหัวอาหารเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่เดี๋ยวให้น้องเลือกเบิ่งก่อนว่าถูกใจตัวใด เล่งอยู่ บอกปอกขาแดงเป็นไงที่ว่านกอ่าง งามบ่
งามไหม
ลายตัว
ลายงาม
แต่มันสิมีตัวหนึ่งหายอยู่ หายมันจิกเขา เอาได้เบิดละ อยู่ในนั้นเลือกเอาก้อนหมู ถูกใจตัวใดเลือกเอา เอาไปช้ำเบิ้งนกใหม่มันสิเป็นจั่งใด บ่ได้ว่ามันสิดีเด้นก แต่ว่าครั้งมันดีปุ๊บ เฮาก็จั่งค่อยได้ ไปตามอีกบ่นั่น ว่ามันดีจั่งค่อยไปตามอีก นกปีกายนี่ น้องชายผมนาดก็เอาไปหลายโตพี่น้องแต่ว่าคันมันมีโตดีโตบ่ดีเนาะครับ โตบ่ดีโทรมาว่าดิ้นดิ้นก็บอกปล่อยเนาะพี่น้อง ตัวใดดีบ่มันดีเฮาจังว่าไปตามอีกทีนึง ว่าลั่นตีบ่ได้พี่น้องนกไม้ นกไม้นกสายทุ่งนา นะครับสายทุ่งนาสายสวนครับ ก็เลย ลองเบิ่งวิวัฒนาการมันไปเรื่อยๆนะครับนกป่า นกป่าสายทุ่งนานะพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองเอาไปช่ำเบิ่ง แดดมันบ่ทันได้ออกตัวแรก ตัวแรก โอ้บักทางไตนี่ซะเลยบักนี้เศร้า ได้เกือบเดือนแล้ว ตัว ตัวไตนี่ซะเลยของเจ้าสั้นบักขาแดงๆ แล้วที่นี่ ไอ้บักปอกขานี่ก็นี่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 ตัวนี้ไอ้ว่ามัน ไอ้นึกว่ามันนกอ้างแหละตัวนี้ ที่ว่าเฉลยตัวที่หกของบอกไอ้พงศิริ ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ใส่ปอกขาไว้
งามอยู่งาม
ครับ ไอ้สองตัวนี้ สองตัวนี้ ตัวนี้ เฉลยของไอ้เจ้าอันนี้ อันนี้เฉลยของเจ้าไอ้ นี่เช่า ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เฉลยของพงศิริมื้อนั้นเอานกฝึกอยู่หน้าบ้านครับได้น่าจะเป็นตัวแม่เพราะว่ามันไข่ออก มันไข่ออกมื้อนั้นผมเอาไข่ทิ้งครับมันไข่ออกนะแต่ว่าลายงามอยู่ครับตัวนกแม่ตัวนี้นี่นี่ นี่ตัวนี้นกแม่นี่เดี๋ยวสิหากรงมาใส่ไว้ อยู่ครับ ว่าลายมันงามเสียงน้อยสองกุกตัวนี้ นกแม่ตัวนี้ ลองเบิ่งมักตัวใด เลือกเลือกเอาก้อนใดก้อน แต่ว่าสะเลยบักเจ้าสั้นนี่ก็หายดิบักนี่นี่นี่อยู่ใต้นี่ขาแดงๆนี่พี่น้อง ขาแดงขาแดงคือยัง คือยังกุ้งที่เฮาหนึ่งนั่นนะครับที่จานอันเราเว้าในคลิปนั่นน่ะ นี่ครับ นกกับพ่อมีอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้นกพ่อมีอยู่ครับ อยากได้ไปเลี้ยงก็ ว่าจังว่ากันเด้อพี่น้องครับ บางคนบางท่าน มาเห็นคลิปที่หลังว่า นกยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ที่แจกนกฟรี แจกฟรีอยู่ครับแต่ว่าขันค่าส่งให้ออกเองพี่น้องช่วงนั้น แต่ว่าช่วงนี้คือกันนะครับ <laughs> อายุไก่ยังไม่ว่ากัน หรือสิเอาบอก อ่าง
บักอ่างเลยงามอ่ะ บักอ่างงาม ใจบักอ่าง
<laughs> เอะ
สนับปีโอ้
สนับปีกว่ะ
ครับ
โอ้ข้างงาใดตัวนี้ก็อ่างหาได้ดิพี่น้อง ครับ จันอันกับบ่แน่ใจผมกับบ่แน่ใจเนาะครับมือนั้น นี่ ครับก็บ่แน่ใจแต่ว่าคัน ดวงตาครับดวงตามันก็ งาม คือคืองามนะครับนกตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ผมก็เลยใส่กรงร่วมไว้ผมคือผมว่านั่นมีกรงคัดขึ้น อืม อยากได้นกอ่าง ทั้งหามันทั้งหามันอ่างอยู่ดีกับอ่างหาครับครับนกตัวนี้เสียงหน่อย เพราะว่ามันคู่กันมันสัดกันกับบอกไอ้ มันสัดกันกับบอกไอ้ไอ้เรียกไส้กุกสามกุกเรียกไส้กุก สัดกัน
ยิ่งดูยิ่งงามเลยนก
<laughs> งามกับอ้าวอืม
ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้ปุ๊บบ่า
เออ นะ ทั้งงานเป็นนกอ่าง เสลยพงศิริ แต่ว่าตัวนี้ยานมัน บอกมาก่อนบอกบอกตัวนี้อยู่อยู่กรงเดียวตั้งเป็นเดือนได้เนี่ยอยู่กรงร่วมเป็นเดือน แมนโอ้พี่น้องแต่ว่าหลุมหลุมข้อฟังทั้งคุณครับมันเป็นหลุมอยู่ อืม หรือมันจะเป็นยังไงครับก็ศึกษาไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้องศึกษาสังเกตเบื้องไปเรื่อย แต่บอกนี่ตาดำสิหลายก็ตานั่นตาดึกเหลือก อืม
คือมันหายแต่ต้องตัวนี้
หายหายหายอยู่ดิ มันบอกคู่ไหมมันมาไล่ตัวแม่เราโดดเลยมาคือความหมายของพวกไอ้ อันก็เลยมีปัญหาอยู่นั่นแหละ สองตัวเนี่ย แต่ว่าขาแข้งขา
ขาสั่น
อืมขาสั่น นี่ แต่บักขาแดงๆก็งามเลยบักเจ้าสั้น เอามักตัวไหนก็เลือกเอา เอาไปช้ำเบิ้ง ครับ ช้ำเบิ้ง นกไม้
พาไปดูหน้าบ้านพาไปดูทะเลหน้าบ้าน ให้มันจับมา
<laughs> เอาไปเบิ้งนกขึ้นกรงที่หน้าบ้านนี่
ขึ้นกรงเดียวนี่แกมเลย
พี่น้อง มาสังเกตเบิ้งนกไอ้ที่ว่าผมว่าเสลยตัวที่หกของเจ้าพงศิริว่ามันเป็นอ่างหรือเปล่าเนาะครับพี่น้อง เบิ้งไปเบิ้งมา เข้าตามันคือเป็นเหลี่ยมแท้วะพี่น้อง ครับ นี่ นี่ครับตัวนี้ นี่เข้าตาเป็นเหลี่ยมบางทีมันเข้าคายนกสามกุกเด้ ตามเพิ่นว่าตามผู้เฒ่าเพิ่นว่าวะ อืม ตาเหลือกๆดอกครับแต่โตยาวครับเบิ้งไปเบิ้งมาโตยาว นี่ โตยาวๆหางยาวๆครับ สังเกตเข้าตาพี่น้องแล้วก็หัวเลย นี่ นี่ครับ เอาไปรุ่นเบิ้งข้างว่าน้องน้องชายผมจีเอาครับผม นี่ เตี้ยเพิ่นว่าสนับปีกกะแน่น นะพี่น้องสนับปีกแน่นโตยาวดี อืม เพราะว่า มันบ่ได้ยินเสียงมันนั่นนะครับ ถ้ามันได้ยินเสียงมันนั่นชั่วๆนี่ บ่มีปัญหาได้แหละการันตีได้เลยครับพี่น้องแต่ว่านี่มัน นี่ครับตัวนี้ครับ ที่ว่าผมมาอ้างหาอ้างหา ว่ามันมีปัญหาอยู่นี่ นี่ครับเบิ้งพี่น้อง เบิ้งซอยกันศึกษาไปน้ำกันครับเบิ้งหัวเบิ้งเข้าตา ทั้งหามัน ได้ก็ดีเนาะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมีนกนก คือที่พวกผมบอกล่ะครับก็คือว่านกสามกุกนี่มีสามโต นะครับ แล้วก็นกอ่างมีโตหนึ่ง นะครับ แต่ว่านี่มามาเบิ่งมื้อนี้ผมก็ผมก็มาสังเกตมื้อนี้ครับ สังเกตเข้าตามัน เข้าตามันเป็นแยงแล้วก็หัวมัน นะพี่น้องนี่นี่ครับ
เฮงเบิ่งเฮงงามเลยเนาะ
เออ <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวไปซ้ำเบิ่ง
เฮงเบิ่งเฮงงาม
อยู่นี่มันอยู่กงร่วมบ่มีกงขึ้น นกมันเป็นตะขันไว้ เพราะว่าตอนมันเข่ามันมันบ่ได้มันบ่ได้คู่เนาะพี่น้อง บ่ได้คู่มันโดดมาแล้วมันก็ไล่ตัวแม่ออกแล้วมันก็โดดใส่ ค้อนพะเนียดเลยครับ นี่ตัวนี้พี่น้องเบิ้งตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้ละผมหมายไว้ครับผมเอาขี้บรรท้ายผูกขาไว้ อืม เราให้น้องผมไปซ้ำเบิ้ง ปากก็เป็นตะขันไว้อยู่ปากน้อย
ตักหน่อย
อืมปากน้อยหัวมัน
หัวงาม
แต่ว่าหัวไอ้ว่ามันน่าจะไปสองกุกว่ะ ไปสองกุกแต่ว่าไอ้มาสังเกตเบิ่งเข้าตาเด้อเข้าตามันก็เป็นแยงนะ ถ้าเข้าตาเป็นแยงทีมันสิเป็นนก เป็นนกสามกุกบ่หรือแนวใด จุดไล่นกจังไดเนาะที่นี่เนาะ เบิ่งครับผม ศึกษาไปน้ำกันพี่น้องศึกษาไปน้ำกันครับ ถ้าเราบ่ได้ยินเสียงมัน ข้างขาเป็นสามกุก สองโตเนี่ยโอ้ แต่ตัวนี้เป็นสามกุกความตัวบักหางกินเป็นสามกุกความแสดงว่าพงศิริเนี่ย บ่ธรรมดา <laughs> เออ เอาพี่น้อง ไปเมื่อนั้นก็เข้าพื้นที่เขาบ่ได้ครับคนหลายพี่น้อง คนหลายถึงเขาเจ้ามาสวนน้ำนกได้ยินเสียงขันแน่ บ่ขันแน่นกสามกุกมื้อนั้นก็บ่แน่ใจครับ โอ้นี่ครับครับ ตัวกลาง โอ้นี่บักขาแดง โอ้บักขาแดงนี่ก็งามเพื่อน แต่ว่าตัวนี้เนาะถือใจตัวนี้เอาเอาตัวนี้นะเอาไปซ้ำเบิ่ง
งาม
งามเบิ่งหน้าเอิกมันเป็นหยัง เอิกอุ้มตุ่มครับ
หัวงามหัวมุน
อืม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเข้านกมันบ่คือกันเด้อครับ เข้านกหัวนกแต่ละตัวบ่คือกัน เพราะว่าที่แรกผมว่าผมสิ อันนั้นไว้แต่ว่ามันบ่มีกรงพอดีน้องเขา สิได้รู้จักนำว่ามันเป็นจั่งใด ให้น้องชายเอาไปซ้ำเบิ่ง เอาใส่ได้ ตัวนี้ใส่ได้พี่น้อง ใส่ได้ครับ เป็นไดเอาแท้ตัวนี้
ครับ
ไป ไปหาแนวมาใส่ตัว มีแนวมาใส่บ่กงน้อย
ไม่ได้เอากรงมามีรังไหมอะรังรังไหม
เดี๋ยวมี มีกงน้อยเอาครับพี่น้องให้จับเองครับ จับได้ก็ได้จับบ่ได้ก็บ่เอา
มา
หุบปั๊บเลย จับทั้งหน้า จับทั้งหัว เออ ตุ่มปีกเขา
จับง่ายแท้
อึกๆป่ะ
ตึกอยู่อ่ะ งามเนี่ย
ตัวใหญ่ป่ะ
ตัวบนใหญ่ครับตัวหน่อย
เดี๋ยวมันเข้าดูเออนี่พี่น้อง มันเข้าตาเนี่ยครับเพิ่นว่าเข้าตาเป็นแยงจังซี่เพิ่นว่ามีสิทธิ์เด้อพี่น้อง ครับ เป็นความรู้ครับผมเป็นความรู้เป็นวิทยาทานพี่น้อง นะครับ ผมก็ได้ความรู้จากผู้เพิ่นมีประสบการณ์ด้วยกันครับเพิ่นบอกมา ครับแต่ว่าต้องเอาไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได ว่าตัวนี้ คือพวกผมเคยเว้าแหละครับว่าปลานี่ มีอ่างแล้วก็มีสามกุก
ไป
นี่ผ่าคุ้มปั๊บเลย ผ่าคุ้มไว้เดี๋ยวหางมันหักมันโตเงา
ตัวเงา
มันโตเงา นกโตเงาครับ นกโตเงานกโตเงาแล้วก็หางเงา ไปล็อกไป อืม เซ็ตเลยขึ้น
ไปครับ ไปอยู่ ไปอยู่อ้อมน้อย
<laughs> ไปอยู่กับหน่อยพี่น้องไปเดี๋ยวพาไปเบิ้งบอกกัน อันนี้ยังไงโอ้ย เดี๋ยวพาไป เบิ้งบอกกัน เวหาครับผม ครับเวหาเวหาเวหา เดี๋ยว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  พี่น้องนกไม้ครับ เจ้าเวหา เอาน้ำออกกันเนาะ นะเจ้าเวหา เจ้าเวหาจานอันครับผม จานอันตั้งซื้อตะนกพันโดดพี่น้อง นี่ครับเจ้าเวหาครับผมคุณ ที่ว่าจะพาพี่น้องโอ้โถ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  นกไม้ครับผมได้จากมือสองมือสามมือพี่น้อง อืม เป็นไงตัวนี้ น่ะ เป็นไงคือว่าคุณ ดูว่ามักมันดิน <laughs> ส้นเลยวะ นี่ครับตัวตนครับเจ้าเวหาลีลาเด็ดในป่า พี่น้อง ตัวนี้แหละลีลาดีอะ จนจานอันตั้งซื้อให้บอกเจ้าเวหาครับ อันนี้ สองสั้นบ่โดดมาโดดสั้นสั้นหักครับผม เป๊ะเลย ติดสั้นหักเป๊ะเลยพี่น้อง ถึกใจวะล่ะ ตัวนี้
หางยาว
นี่ครับมันเง่าครับพี่น้องมันเง่าแต่ว่าตาเนี่ยโอ้ นี่ครับพี่น้องตา สวดสวดนุ่นๆซะแล้วทิ้งไว้ซะ มันเง่ามันเง่าเดี๋ยวหางมันจะหัก แล้วหักมันก็ตามมันแบบว่า เอาไปช้ำเบิ้ง ข้างคาม มันกับบ่แน่น่ะบ่แน่บ่นอนคือว่าล่ะ นกอยากออก มุนๆไปแดงๆจังน้อยพี่น้องแต่ว่านกช่วงนี้อ่ะน่าสิ น่าสิดิ้นแน่ นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมันเป็นนกช่วง ช่วงออกแดงๆครับ คือจากน้องไส้ไหลออกแล้วพี่น้องไหลออกข้าวเดียวแล้วก็ มันมาเกาะอยู่ไอ้นั่นคือเก่าเกาะอยู่ต้นนั่นคือเก่าผมขี่รถผ่านก็เลยเอ้ย เดี๋ยวลองเอาบอกพุ่งชีดีใส่ก่อนหน้าครับ พุ่งชีดีเหียกขึ้นทีทีบ่คันได้พอสิบนาทีพี่น้อง เกาะรวมคู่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 โดดเป๊ะเลย นะครับพี่น้อง ส้มนกไม้ครับน้องชายมาส่งนกไม้น้ำมือ ไปเอานก ครับ ซึ่งมันก็มีแต่นกไม้พี่น้องนกไม้ที่ผมใส่ขึ้นไว้ครับ ตัวนั้นก็ มีปัญหาอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็โซนนี่ก็ตากแดด นะครับ บ่หลายครับพี่น้องบ่หลายดอกนก สองตัวนั้นก็ เอาจักตัว
ตัวเดียวก่อนนะ
เอาตัวเดียวบ่
ครับ
มีกรงจักใบ
คงมีอยู่สามใบอะ
นี่คือว่าเอาหลายๆตัวเลย
ไปตัวเดียวก่อนไปช้ำด้วยก่อนปึ๊บ
<laughs> ซุ่มซุ่มที่ไปปีกายนี่เป็นไง
ตัว ดีแล้วครับ
โตโตบอกวันพาเฮาเป็นไงวะ
ครับ
สเลยวันพระสเลยสเลยเจ้ากาครับพี่น้อง
เฉลยเจ้ากา
เอาให้น้องไปปีกายนี่ ปีนี้ก็ได้ฝึกนกมันได้พ่อได้ฝึกแล้วล่ะครับ แกว่าสิไปฝึกน้ำอยู่ เร็วๆนี่แหละ กำลังหาสาว กับพะเนียดอยู่ เห็นว่าไปไปมวนน้ำสายหมอบ ครับประมาณนี้พี่น้องครับผมนกไม้ครับทายนกไม้พี่น้องเบิ้งครับน้องมาคัดเอานกไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามเนาะครับพี่น้องกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับ เสาร์อาทิตย์นี้บ่ได้ไปต่อนกเด้อพี่น้องผมมีงานครับมื้อวานนี้ก็ เฮ็ดงานอย่างมือมื้อนี้ก็สิวันอาทิตย์นี้มื้อนี้ก็สิเข้าสายๆแน่ครับ ต้องไปเบิ่งงานอยู่โรงงานครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนรักษาสุขภาพนำเด้อครับ ช่วงโควิดมันระบาดเนาะพี่น้อง คอยรักษาเจ้าของให้ดีที่สุดครับผม เดี๋ยวโอกาสดีๆครับผมมื้อใดวันหยุด เดี๋ยวสิไปต่อนกให้พี่น้องได้ม่วนซื่นคือเก่าล่ะครับผม ฝากติดตามครับช่อง Jassada Sangdee ครับมื้อนี้มีแค่นี้ครับผมประมาณนี้ สุดท้ายแล้วผม Jassada Sangdee ครับน้องชายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ